จะมาพูดถึงเรื่องของ Facebook ค่ะนะคะ Facebook นะคะอยากขายอะไรเดี๋ยวนี้เราไปเปิดเพจนะคะอย่าเราอย่าไป ขายในเฟซส่วนตัวของเรา Facebook มันมีสองแบบนะคะ Facebook ส่วนตัวก็คือเราไว้ไว้โพสต์ตามไลฟ์สไตล์ของเรานะคะแต่เมื่อไหร่ที่เราอยากขายของเนี่ย เราต้องไปเปิดเป็นแฟนเพจนะคะ โดยใช้ถ้าใครทำไม่เป็นก็ทักมานะคะเดี๋ยวเดี๋ยวสอนให้นะคะแล้วก็ อยากขายอะไรอ่าขายอะไรก็ได้ค่ะขายอะไรนี่แหละคือสำคัญนะคะหนึ่งขายอะไร สอง นะคะทำอย่างไร ถึงจะขายได้ นะคะสามปิดการขายนะคะ เราไม่จำเป็นต้องโฆษณาก็ได้นะคะ อ่าอย่างสุทำเพจมาก็สุก็มีร้านออนไลน์ของสุเหมือนกันนะคะสุก็มีร้านค้าออนไลน์ของสุเหมือนกันซึ่งก็ มีหลายร้านนะคะแล้วก็แต่ละร้านเนี่ยก็จะทำ เอ่อเราไม่เน้นเราจะไม่ใช้เงินลงทุนเยอะนะคะ เอ่อ เราก็ไปปลักกับระบบที่มันมันเราก็ไปปลักกับระบบที่เขารองรับอยู่แล้วนะคะเราก็ไม่ต้องมาซื้อของมาตุนอะไรเงี้ยเราขายได้เราค่อยระบบจัดการง่ายง่ายไหมคะแบบนี้เออเสร็จแล้วก็เราจะทำอย่างไรให้ เพจของเรา ไปเสิร์ฟอยู่บน Google นี่แหละค่ะสำคัญมากๆนะคะเทคนิคนี้ เดี๋ยวสุจะเปิดเป็นคอร์สออนไลน์ใครสนใจนะคะสุก็ไม่แน่ใจว่าใครจะสนใจหรือเปล่าแต่ถ้าสนใจเดี๋ยวสุจะเปิด คอร์สเป็น สอนออนไลน์ในเรื่องของการทำมาหากินบนออนไลน์เนี่ยค่ะโดยโดยใช้เพจนะคะคุณจะขายอะไรก็ได้นะคะขายอะไรก็ได้แล้วก็ใช้วิธีเดี๋ยวสุจะสอนเทคนิคให้นะคะ ดีกว่าดีกว่าอยู่เฉยๆเนาะอยู่อยู่เฉยๆใช้มือถือเครื่องเดียวทำงานได้ นะคะแล้วก็ถ้าสนใจยังไง ก็ สุเคยมีก็มีมีโพสต์ไปแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ บอกอย่างเป็นทางการว่า สุจะสอนนะคะก็มีมีโพสต์ไปแล้วแล้วก็ถ้าสนใจจริงๆเนี่ย เดี๋ยวจะเปิดสอนนะคะรวมกลุ่มกัน อ่าก็ สอนให้ฟรีเฉพาะเพื่อนของสุในเฟซนะคะ <laughs> ไม่คิดตังค่ะ ถ้าสนใจนะคะ ถ้าสนใจก็ เดี๋ยว add ให้ add ไลน์ไว้นะคะ add ไลน์นะคะรวมกลุ่มกันแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดสอนทางนั้นเลย ก็เดี๋ยวจะแจ้งมาให้อีกรอบหนึ่งนะคะ